ตารางคะแนนฟุตบอลลาลีกาสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบสอง อันดับ หนึ่ง เรอัลมาดริด แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ มี สามสิบสอง คะแนน อันดับ สอง บาร์เซโลนา แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับ สาม แอตเลติโกมาดริด แข่ง สิบสอง นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สาม มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ สี่ เรอัลเบติส แข่ง สิบสอง นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สาม มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ ห้า เรอัลโซเซดาด แข่ง สิบสอง นัด ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับ หก แอตเลติกบิลเบา แข่ง สิบสอง นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สาม มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ เจ็ด โอซาซูน่า แข่ง สิบสอง นัด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สี่ มี ยี่สิบ คะแนน อันดับ แปด บียาเรอัล แข่ง สิบสอง นัด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สี่ มี สิบแปด คะแนน อันดับ เก้า ราโยบาเยกาโน แข่ง สิบสอง นัด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สี่ มี สิบแปด คะแนน อันดับ สิบ บาเลนเซีย แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ ห้า มี สิบห้า คะแนน อันดับ สิบเอ็ด เรอัลบายาโดลิด แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หก มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสอง เรอัลมายอร์กา แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ ห้า มี สิบสาม คะแนน อันดับ สิบสาม อัลเมเรีย แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด มี สิบสาม คะแนน อันดับ สิบสี่ เคตาเฟ่ แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ ห้า มี สิบสาม คะแนน อันดับ สิบห้า เอสปันยอน แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ ห้า มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบหก เซลตาบิโก แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ เจ็ด มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด คิโรนา แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ หก มี สิบ คะแนน อันดับ สิบแปด เซบียา แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ หก มี สิบ คะแนน อันดับ สิบเก้า กาดิส แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ หก มี สิบ คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เอลเช่ แข่ง สิบสอง นัด ชนะ ศูนย์ เสมอ สี่ แพ้ แปด มี สี่ คะแนน ตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลลาลิกาสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบสอง โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาทำได้ สิบสาม ประตู บอคา อิเกลเซียจากเรอัลเบติสทำได้ แปด ประตู โคเซลูจากเอสปันยอนทำได้ เจ็ด ประตู วินิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริดทำได้ หก ประตู เฟเดริโก บาลเบเดจากเรอัลมาดริดทำได้ หก ประตู ยาโก อัสปาจากเซลตาบิโกทำได้ หก ประตู เวดาร์ต มูริกีจากเรอัลมายอร์กาทำได้ หก ประตู อัลบาโร โมราตาจากแอตเลติโกมาดริดทำได้ ห้า ประตู อองตวนกริสมันจากแอตเลติโกมาดริดทำได้ ห้า ประตู และเบรสเมนเดสจากเรอัลโซเซดาดทำได้ ห้า ประตู